โอ้ยเห็นแต่บักเห็นแต่มีแล้วบาดเนี่ยมีกับตีน
เอามานั่งที่หรอเจ้าของตั้งตรงนั้นเลยให้เขานั่งตรงไหน
เอากันนั่งใส่กันนั่งไปตัว
จะเห็นข่อยเด้
นั่งที่
บ่ฮู้เลยเห็นไผบ่เห็นเห็นบ่ฮู้
มันมาหมุนเย็น
เวลาบ่หมุน
อิหยังบ่หมุน
ทำไมไม่หมุนละตอง
มันต้องเหมือนกับเน็ตบ่มีเท่าแล้วกูบ่า
วะเน็ตมีอยู่
หมุนอะไร เอา
หมุนนะเออ แนวตั้งแนวนอน
เนี่ยหมุนแล้ว
จะเอาจังได
ตะกี้ก็เปิดให้แล้วไปปิดทำไม
ไม่ได้ผิดลุงยังไม่ได้กี้ยังไม่
แกจะอยู่อย่างนี้เหรอ นี่ไง
เออให้นั่นละให้แบบดูแบบ
อ้าวเว้ย
หมุนอันนี้
ดูอย่าเบิ่งแนวนอน
อืม
เฮ้ยบ่เฒ่าเว้ย
เอาไป
อืม
ไปเข้าไปเข้าห้องไป
กิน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 มา
เอากล้องทำไม
กินกิน
กินข้าว
ยับผมมา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้ย
ต้องไม่ต้องให้เห็นป้านะ
ตอง
ไปต้มเอาไป
กินข้าวสวบน้ำ
เห็นแต่เขาด้วยนี่
เอามาตั้งอยู่นี่
อืม
ตั้งใส่นี่
ย่างมา
อืม
เย็นเอา
ตักตัก
เฮ้ยตอง
ลุงกี้
เฮ้ยไอ้น้องนะ
มีตรงไหม
เอาสอนมาเอาสอนมา
ซ่อนเนี่ยซ่อนอยู่
ฮะ
เห็นตรงไหม
ในหัน
มา
อืม
เห็นหน้าเหรอ
เห็นเห็นแต่ขาเห็นแต่หัวเขา
เอาจานมาถ้าจะไม่นั่นเออดีละ
จานเนี่ยกินแล้วนี่เลยเดียว
ตองที่เหลือมันยางเข้าด้วย
ไม่เคย
ไง
อ่าโอเคเห็นแล้ว ไม่เห็นหน้า
บ่แต่เมืองมันเว้ยโอ้
เอาสินบ้างกี่
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เอาสินปะ
บ่บ่
บ่อะไรสดดอก
เอาหน่อยใส่
โอ้หอยเนาะ
หอย
เอาหัวใส่จักสี่หาหน่วยนั่น
อืมไปกำรถเออ
พอ
เอาเอาไม่ได้เอาถ้วย
เออ
ถ้วยกิน
หอยมีเนาะหอย
มัดดิ
อืมแล้วมีอันนั้นอยู่ก็ต้องไปหรือว่าที่เราบ่ค่อยกินอันนั้นแหละ
โอ้ย
น้อยนักน้อยนะ
ส้มตำไม่มีเนี่ยไอ้นั่นไอ้ไอ้ไม่ใช่ส้มตำ
ดับไฟ
ไอ้ข้าวเหนียว
ต้มไว้จักหน่อยละเอียด
ข้าวเหนียวบ่มี
หอยน่ะอร่อยนะหอยสด
อืม
ว่าขันใส่เกลือลงไปกินบ่ได้แล้วหอยนะเพราะว่าสูงหุงก็ตั้มออกอันนั้นจะหน่อยละเต็ม
เนี่ย
ก็นี่เดี๋ยวใส่หนึ่ง
เอาแม่งหยิบเนื้อกันพวกเลย
เอาก็ยุบไป
ห้าโมงอยู่เลยเหรอ
แป๊บเดียวแป๊บแป๊บเดียวจะวันหนึงแล้ว
อืมเงินไปเฮ็ดงานติ
ไวไว
หืม
อืมเดี๋ยวจะนี่
อืมหอยหวานดีเลย
อืม
บังกล่องวะว่าเนี่ยมือ
กินมันเป็นจะแสบใส่กล่องคืออีสานอีสานถ้าสว อได้กินอืม
เออหมอนั่นของแท้เนาะ
อืมหมวดผักใส่ไงหน่อไม้อืม
กูแบ่งไปอีหลาก็คือ
จอดจริงๆจะคิดว่ามากินอาหารจังซี่บ่บ่กิน
หืม เขาบ่ได้แก้ใส่นี่นะปกติ
อืมบ่ได้แก้ตำใส่
อืม
โอเคเนาะแล้วเอ้ยอะไร
อืม อยากจะนั่งเอื้อนเย็นเอื้อนท้อง
เอา
เป็นหยัง
นี่ยังอะ
บ่เก็บของให้แหละนั่งกิน
อืม
มามาเมืองยืน
อืม นี่หมอนึง
มามาเมืองยืนมาจากเมืองยืน
เดี๋ยวมาจากเมือง
อืมบ่มีดอกเมืองยืนมีแต่พายืน
เมืองยืนเนาะนั่งบ่เป็น
จะบ่กินข้าวติพ่อใหญ่น้องจะสิบ่หิวติเอามีใส่หลายน่ะ
บ่มีเด้อแนวกินเด้อกินมันอิ่มเด้อ
แต่มี แค่นี้ก็บ่แห้งละ
หมายถึงว่าอะไรมาเหลือกี่บาท
ใจอย่างเดียวใจแล้วใคร
เหลือกี่บาท
อิหยังอะ
แล้วอีลอยละบาท
หึ
ขายเราบาทนึง
อิหยังหมูยอแม่นบ่
อืมยัง
โอ้โหหางกูตกใจเบิดว่าอิหยัง
ลุงจะลุงนึกว่าจะไอ้นั่นนี่
อืม
มาดันเนี่ย
ข่อยว่าข่อยซับบ่ฮู้หน่อยบ่
แม่น
อืมเดี๋ยวว่าหน่อยไปอยู่เด้อข่อยว่า
แล้วมันไม่อยู่ดีจะเงียบดีจะ
ข่อยก็เลยซับบ่หมดอันน่ะเดี๋ยวมันมามันก็เถียงกันกับไปอยู่
บ่ค่อยแล้วมันบ่ค่อยมานั่นเนี่ยมามันอยู่ห้องเรื่องโทรศัพท์
เหรอ
ก็เต้นอยู่ห้องนั่นแหละ
ที่เนาะ
โอเค
อืมบ่ค่อยมาหาหรอก
มันใหญ่แล้วเนาะ
อืมมาอยู่อยากมาอยู่แต่ว่าอ้ายบ่สำบายห้าม
เริ่มมีโลกส่วนตัวสูงมัน
บ่ให้มา
เขียวบ่เขียวยังบ่ได้
คือกันแตบ
อิหยัง
แถว
เขียวยังก็บ่ได้
ยำข้างๆเลยมันแตบ
ต้องใส่แก้ว
เออ
นี่แหละตำแก้วล้วนบ่
อืม
มาแน่
ก็บ่มีผู้ใดกิน
เออ
เปรี้ยวแล้วก็จิ้มเอาหนึ่งนั่งนี่เนี่ย
ไปเฮ็ดไก่เรียบร้อยแล้วใส่ตู้
ได้โครงไก่ไหมแม่เนี่ย
ได้
โครงไก่งามจ้ะ
สี่โครงไหม
จากสั่งก็สองโล
อย่างงามเลย
มันสองโลกว่า
โครงใหญ่อยู่ดิ
โพงมันใหญ่
อืม
กี่บาทหรอ
ห้าสิบ
นั่นถูกจ้ะ
ต้ม ต้มซุปอะนะ
โพงห้าสิบ
ต้มซุปแล้วก็ซด
ไข่ร้อยสี่สิบ เป็นร้อยเก้าสิบกับเราสามร้อยสามสิบ
ใส่หัวไชเท้า
เป็นห้าร้อยกว่าบาท
อืม
อร่อย
ผมก็กินอยู่แบบนี้
มันบ่เผ็ดไงมัน
เป็นหมี่มันดีกว่า
งาน
ตำจำนี่พอดีเนาะ
มืออย่างพอดีเลย
อืมเผ็ดเผ็ดมันทรมานไง
แมวตัวใดลอง
เพชรแรงไงบ่ไหวเว้ย
ตรงนั้นเด้อ
มันกินบ่แซ่บเลยเผ็ดอ่ะ
บอกว่าทู่สิหน่อย
แสบอยู่ก็ต้องสู้ไว้
ต้อง
ได้โอทูนละ
อืมฉันซื้อว่าทู่
ว่ามัน
บ่หู
จะสนใจกินกัน
หาตัวแม่
ต้องให้บางหันไปให้อาหารแมวเลยแล้วก็มาเดี๋ยวบ๊ายบายคำคำสิให้แม่มันดอกให้ให้อาหารแม่มันพอมันให้นมลูกมัน
เขาไปเหรอบอกโอทู่
หืม
เขาไปหาแมวแม่แมวแม่ลูกอ่อนได้ยินเสียงสังกะสีเลยย่างไปเบิ่ง
วันด้วย
มีปองเขาเนาะ
แม่วันตัวไหน
หืม
แม่วันตัวไหน
ด่าผีน่ะ
หืมแมวไม่ยเก๋ออกลูก
เอา
ตัวไหน
แต่อีไรล่ะแมวอีน้อยน่ะ
อืมแมวท้อง
ท้องใหญ่น่ะ
มีตัวเดียวเลยที่อยู่ในนี้ท้องเลยท้องอีก
ท้องมีแต่อีนี่แหละแม่พันธุ์
อืม
ก็นี่แหละลูกมันหมดนี่
อืม
อืม
บัดลูกมันออกมาคือว่าท้องบ่ใหญ่จะเสียอีนั่น
ลูกมันอยู่
มีแต่ลูกมันรอบแรก รอบแรกสี่ตัวรอบสองมา ก็สี่ตายไปตัวหนึ่งเหลืออยู่สาม
อ่า อืม
แล้วรอบนี้หกตัว
แต่ว่ามันจักรอบอะ
เพิ่มมาเพิ่มมาสอง
อ๋อรอบแรกกันสี่
สี่
ตาย
ตายตัวหนึ่งเหลืออยู่สี่น่ะ
แม่น บ่ตายตัวหนึ่งเหลือสามอีแบมมาไป
มันยังดี
อืม
รอบแรกอะบัดรอบสองอะบักไล่เสืออันเดียบักเสืออันเดียตายตัวหนึ่ง
หอยเนี่ย หอยป่ะ
แล้วเหลือสามอีแบมมาไปตัวหนึ่ง
หอยยัง
เอออ่ามันตักตัก
อีแบมมาไปให้เขาตัวหนึ่งอันเดียก็เหลืออยู่ตัวเดียวเหลือบักเสือน่ะตัวเดียว บัดคอกล่าสุดเอามาให้เจ้าสามตัวอันเดีย
เพราะว่า เพราะว่ามันมันมันฮ้อนไม่ใช่นี่เขาบอกว่า
อือหำ
อิหยัง
เอาสอนทับพี่ทับพี่จ้ะ
เอา ก็ต้องกับบักเก.